สะพานข้ามแม่น้ำอะไรครับ แม่ดูให้หน่อยทางซ้าย ใช่แม่น้ำไหม หรือสะพานยกหนีเมือง
ใช่
สะพานยกข้ามถนนนะครับ
อำเภอแม่ทะ
ทางไปอำเภอแม่ทะ มราชภัฏ ลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ทะแยงออกไปทางซ้าย เมืองลำปาง ที่ราบลุ่ม มีภูเขาล้อมรอบ เวลาน้ำมาก็เลยทำให้ท่วมได้เหมือนกัน
อีกห้าร้อยเมตร ชิดขวา
สะพานข้ามแม่น้ำอะไรครับคุณแม่ครับ
ชิดขวา
ข้างหน้า ลำพูนตรงไปเชียงใหม่ตรงไป
ขับต่อไปอีกเจ็ดสิบสามกิโลเมตร
ทางยกระดับ สวยงามเนี่ย ขึ้นทางยกระดับ เพราะว่าข้างล่างเป็นถนน ใจกลางเมืองลำปางนะครับ สะพานนี้ก็เหมือนคล้ายๆทางด่วนนะครับยกระดับหนีตัวเมืองหนีถนน ถนนเส้นหลักของเมืองลำปางนะครับ ยกข้ามไปเลยนะครับ